ศรีราชาชายทะเลเมืองชลบุรีเมื่อ100 ปีที่แล้วเลื่องลือกันว่า สมเด็จพระบรมราชเทวีทรงสร้างโรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชา ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่นี่มีหมอเก่ง คนไข้ที่เป็นโรคมะเร็งที่เข่าถูกตัดขา ยังได้รับพระราชทานขาเทียมที่สั่งซื้อจากเมืองนอก โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชาเกิดจากน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาของสมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าเป็นที่พึ่งของผู้ป่วยมายาวนานกว่า100 ปีวันนี้ เป็นศูนย์กลางการแพทย์ในภาคตะวันออกที่สามารถให้บริการรักษาพยาบาลอย่างครบวงจร เมื่อครั้งทรงพระประชวรจนพระอนามัยทรุดโทรม ด้วยทรงสูญเสียพระราชโอรสธิดาหลายพระองค์ในเวลาอันใกล้เคียงกัน จึงเสด็จพระราชดำเนินมาประทับรักษาพระองค์ณตำหนักศรีราชา เมื่อทรงหักหายจากความโทมนัสด้วยทรงพระราชดำริว่าการสูญเสียเป็นเรื่องธรรมดาแห่งชีวิตมนุษย์ พระพลานามัยฟื้นฟูขึ้น เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนบริเวณศรีราชา และบางพระ ทรงพบว่าประชาชนอยู่ห่างไกลในท้องถิ่นชนบท ขาดแคลนแพทย์ และขาดโอกาสเข้าถึงการดูแลรักษาโรคจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แพทย์และข้าราชบริพารใช้เกวียนบรรทุกเวชภัณฑ์ไปแจกจ่ายยาและดูแลรักษาสุขภาพประชาชน นับเป็นหน่วยแพทย์เคลื่อนที่หน่วยแรกของประเทศไทย โปรดให้จัดสร้างโรงพยาบาลเล็กๆใกล้กับพระตำหนัก ซึ่งต่อมาคือ โรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา โรงพยาบาลนี้มีชื่อเสียงในเวลารวดเร็ว นอกจากมีแพทย์ที่มากความสามารถในการรักษาผ่าตัดแล้วยังขึ้นชื่อเรื่องการรักษาโรคเบอรี่เบอรี่ หรือโรคเหน็บชาโรคเรื้อรังในยุคสมัยและยังตั้งอยู่ที่ชายทะเลที่อากาศสดชื่น เหมาะสมกับการพักฟื้นรักษาตัว สมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าทรงดูแลกิจการโรงพยาบาลนี้ด้วยพระองค์เองพระราชทานเงินค่าใช้จ่ายทั้งหมดทุกปี ระยะแรกโปรดให้โรงพยาบาล อยู่ในสังกัดกรมพยาบาล ต่อมา โปรดให้ขึ้นกับคณะแพทยศาสตร์และศิริราชพยาบาล จนถึงพุทธศักราช 2471 โปรดให้ย้ายไปสังกัดสภากาชาดไทยสืบมาจนถึงปัจจุบัน ในอนาคต โรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชาจะขยายการบริการให้เป็นศูนย์กลางการรักษาของภาคตะวันออกเพื่อสนองพระราชดำริสมเด็จพระพันวษาอายิกาเจ้า ที่ทรงงานเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ปวงชน เราจะร่วมกันน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าและชื่นชมผลแห่งพระราชกรณียกิจที่งอกงามและอย่างรากลึกในสังคมไทยกันต่อในวันพรุ่งนี้ครับ